บทที่ห้าสิบสาม ระยำระยำสิ้นดีทีเดียว พันเอกยูซุฟขยำภาพถ่ายและข่าวสารที่ตีพิมพ์หราหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์รายวันสองฉบับที่มียอดจำหน่ายสูงสุดทั่วประเทศ ขยำแล้วก็ยังไม่สาแก่ใจทุกคนในห้องนั้นจึงเห็นเขาฉีกมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ผู้ช่วยคนสนิทเตกิวและอุสมานสบตากัน หนังสือพิมพ์อีกฉบับสองฉบับถูกเตกิวหยิบขึ้นมาวางอย่างเงียบๆตรงหน้า เขารู้ประเดี๋ยวผู้พันก็จะถามหาด้วยประโยคที่ว่า ผู้แทนจากอัลโมราเนียใครใครไปบ้างมีรูปใครที่ไอ้พวกนักข่าวช่างภาพฝ่ายรัฐบาลหลวงทำข่าวออกข่าวลงรูปซะจนเอิกกระเริกแบบนั้น นั่นไง เตกิวยิ้มพรายอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนอุสมานก็แอบยิ้มเช่นกัน บุรุษอีกสามคนที่เพิ่งจะเดินทางมาสมทบร่วมงานไม่ว่าแรมซีอาห์เมดช่างแต่งหน้าผู้สามารถแปลงโฉมใครต่อใครได้อย่างอัศจรรย์ยิ่งนัก นายดานฟาดิลวิศวกรสาขาเคมีผู้เชี่ยวชาญในการทำระเบิด และกำลังเริ่มผลิตสารพิษทางเคมีบ้างแล้วตามแผนงานต่อต้านการรณรงค์คณะบ้านฉุกเฉินที่หวังจะล้มล้างพิธีกรรมขนบประเพณีที่ลิดรอนสิทธิของสตรีชาวอัลโมราเนียทั่วแผ่นดิน อามีผู้ช่วยของนายดานซึ่งเคยถูกจับฐานปลอมแปลงหนังสือเดินทางเบื้องหลังก็คือฝ่ายจัดผลิตภัณฑ์สารเคมีเพื่อห้องทดลองสร้างระเบิดสารพิษทำลายคู่อริฝ่ายตรงข้าม ที่เคยปฏิบัติงานในโรงพยาบาล บุรุษทั้งสามนี้แม้จะรู้ประวัติของพันเอกยูซุฟบ้างแล้วแต่รายละเอียดปลีกย่อยนะหรืออีกนานอยู่หรอก เตกิวคลี่หนังสือพิมพ์ทันทีเมื่อลูกพี่หัวหน้าสายงานที่เขาสังกัดอยู่ตลอดมาจบประโยคที่ว่าใครไอ้หน้าไหนบ้างที่มันเข้าประชุม โอ ไอ ซี ที่เตหะราน นี่ครับ เตกิวเลื่อนภาพในหน้าหนึ่งไปให้จนถึงมือ เจ้าชายฮัสซันสุไลมานสมเด็จพระอนุชาและพระราชกุมารเจ้าชายโมฮัมเหม็ด เจ้าชายชาครีราชิตล่ะไปอยู่ซะที่ไหน ยูซุฟถามเสียงเขียวทีเดียว ใครหรือ เตกิวฮะ วิศวกรหนุ่มถามทันที พระโอรสของเจ้าชายฮัสซันสุไลมานและหม่อมชาวอังกฤษตอนนี้เสด็จไปทรงศึกษาต่อทางด้านการทหารที่สหรัฐ เตกิวตอบก่อนที่จะหันกลับไปทางบุรุษที่ยืนขึ้นทันที ผู้พันสั่งให้ผมติดตามข่าวการประชุมที่เตหะรานของ โอ ไอ ซี อุสมานรายงานขึ้นซะก่อน การประชุมกลุ่มผู้นำมุสลิม ห้าสิบห้า ประเทศจากทวีปเอเชีย แอฟริกา ยุโรป และตะวันออกกลาง แถลงการร่วมกันนั่นออกมาแล้วครับ ผมคิดว่าผู้พันควรจะเข้าพบหัวหน้าเขต เรื่องที่ โอ ไอ ซี ตัดสินประกาศร่วมกันว่าจะต่อต้านการก่อการร้ายทุกชนิด ให้ประกาศว่าการสังหารผู้บริสุทธิ์ นั้นเป็นข้อห้ามของศาสนาอิสลาม แล้วยังเรียกร้องให้ประชาคมโลก ยุติการให้ความช่วยเหลือกลุ่มผู้ก่อการร้าย ส่งตัวผู้กระทำผิดให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ตัดสิน อุสมานไม่ได้ต่อเติมข้อความให้ครบถ้วน ในเรื่องนี้มีการประณามอิสราเอล หรือการเห็นพ้องเรื่องจัดตั้งภูมิภาคตะวันออกกลางเป็นเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง หรือแม้แต่ เรื่องที่ โอ ไอ ซี เรียกร้องขอเพิ่มบทบาทในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ รวมไปถึงการจัดตั้งตลาดร่วมกลุ่มประเทศมุสลิม เพื่อที่จะเพิ่มอำนาจในการต่อรองกับตลาดโลกสากล เขาก็ไม่เอ่ยถึงอุดมการณ์กลุ่มซึ่งยังยืนหยัดการเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะรัฐบาลหลวงให้กลับคืนสู่ยุคมืดทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดสิทธิของสตรีอย่างเข้มงวดเด็ดขาดในรูปแบบที่เกี่ยวกับตาเลบันในอัฟกานิสถาน หรือการนำกฎหมายศาสนามาแทนที่ การรื้อฟื้นขนบประเพณีกฎเก็บผู้หญิงให้อยู่ภายใต้การปกครองอย่างมีสิทธิขาดโดยบุรุษหัวหน้าครอบครัว ดูเหมือนว่าพันเอกยูซุฟจะมีสำนึกความรู้สึกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับเขาเช่นกัน คณะบ้านพักฉุกเฉินกำลังฝึกซ้อมการป้องกันตัวที่ศูนย์ฝึก เสียงเกรี้ยวกราดอย่างผิดหวังของคนพูดยังไม่เท่าแสงตาที่ออกเขียวๆ กริยาท่าทางของพันเอกยูซุฟ ไม่ใช่นายทหารยุคปัจจุบันที่รู้กฎเกณฑ์ระเบียบการอีกมารยาทของการเป็นทหารที่ดีมีศักดิ์ศรี เขาเริ่มจะถอยหลังวันคืนของตนเองกลับไปสู่อดีต ศูนย์ฝึกผู้ก่อการร้ายในเปชวาชายแดนอัฟกานิสถานและประเทศปากีสถาน สำนึกที่ดุเดือดเหี้ยมเกรียมของนักรบเมื่อหลายๆร้อยปีที่ยาตราทัพเข้าโรมรันในสงครามศาสนา ไหน รายงานจากโรงพยาบาลเกี่ยวกับคนป่วยที่มาจากนาเกาโอเอซิสไอ้พวกที่เข้าไปรับจ้างทำงานกับคณะสถาปนิกบูรณะพระราชวังโบราณนั่น ได้มาแล้วครับ อุสมานไม่รอช้า ผมได้ข่าวมาว่าหัวหน้าฝ่ายปราบปรามและผู้บัญชาการทหารตำรวจจากหน่วย Desert Corps กำลังจะได้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพิสูจน์หลักฐานทำลายอาวุธสงครามรวมทั้งนิวเคลียร์และ chemical biological จาก เอส โอ เอฟ ผมไม่แน่ใจว่าพวกนี้มันจะเป็นหน่วยไหนกันแน่แต่พวกนี้คงจะทำให้งานของเราล่าช้าลง นายดาว วิศวกรผู้รับผิดชอบงานด้านห้องทดลองยังมุ่งมั่นอยู่กับงานค้นคว้าและการเสี่ยงกำลังหวั่นไหวกับการถูกจับกุมมากยิ่งขึ้นทุกที ผมคิดว่า อามีผู้ช่วยอีกคนแสดงอาการที่พรั่นพรึงยิ่งกว่า คงจะมีใครสักคนจากหน่วยงานปราบปรามของรัฐบาลหลวงที่มีความรู้เรื่องสารพิษและงานที่พวกเรากำลังทดลองอยู่นะครับผู้พัน ใครล่ะใคร ยูซุปกระชากเสียงเข้าใส่ทันที ไม่ใช่แต่ว่าเราเท่านั้นหรอกแม้แต่อิหร่านที่ออกมาแถลงการร่วมกับ โอ ไอ ซี ก็ยังสนับสนุนกลุ่มฮามาสและพวกเฮสบัลเลาะห์ นักวิทยาศาสตร์ที่นั่นก็เหลือเวลาอีกปีหนึ่งมั้งที่จะทดลอง ballistic missile ก็ที่จะใช้ยิงกับอิสราเอลสักทีไอ้พวกนักค้าอาวุธอิหร่านด้วยกันเองมันก็ยังกว้านซื้ออาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ ใครที่จะสอนวิธีการใช้ให้เกิดผลจากรัสเซียอยู่เหมือนกันนี่ ในตาผู้พูดลุกวาวทีเดียว เมื่อเปล่งเสียงตามติดเสียงปานฟ้าผ่าของเขานั่นแหละอามี พันเอกยูซุปก้าวมาหยุดยืนตรงหน้าของชายหนุ่มรุ่นน้องใครแกคิดว่าใครฮะ เขาถาม ผมไม่ทราบครับผู้อ่อนวัยกว่าปฏิเสธตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นตาบีบผู้หญิงที่เป็นลูกสาวของสถาปนิกหัวหน้าคณะนั่นเพราะว่าตามประวัติเธอเป็นนักเคมี ผู้พันน่าจะเตกิวยิ้มพรายอย่างมีเลศในทีเดียว เพิ่มเจ้าหน้าที่ในห้องทดลองของเรานะครับถ้าได้ตัวผู้หญิงคนนั้นตาบีบที่ชื่อมิลานแล้วก็เราจะได้กำไรสองต่ออย่างน้อยงานบูรณะเอลอิสราก็จะต้องชะงักมีเวลาให้นายดาวกับอามีจัดการกับงานทดลอง อุสมานผงกศีรษะเนิบๆอย่างเห็นด้วย ผมกำลังนึกถึงฟาร์มไก่ที่อิรักอยู่พอดีทีเดียวแหละครับผู้พัน เขาหัวเราะด้วยเสียงรื่นรม ถ้าคณะรัฐบาลหลวง จะนึกถึงนักโทษการเมืองและเชลยศึกจากสงครามอ่าวชาวคูเวต นักโทษของอิรักที่ผมว่ามาทั้งหมดนี่ละก็พวกนั้นอาจจะได้คิดว่าไม่ควรจะทำอะไรรุนแรงกับเรา ผมหวังว่าจะยังไม่มีใครสงสัยเรื่องน้ำในบ่อที่นาเกาโอเอซิส นายดานพึมพำ นางนกต่อ หนูทดลองของคุณตกลงว่า จะเริ่มจัดการกับนางหนูตะเภาตัวนั้นเมื่อไหร่ ยูซุปตวัดปลายตาไปทางคู่สนทนารายต่อไปทันที แอนแทรกหรือ อะไรกันแน่ที่จะใช้ทดลองกับนางนั่น ผู้พันแน่ใจหรือครับ เตกิวถามอีกครั้ง ผมคิดว่าแค่เอาตัวไปทิ้งไว้ในหุบเขาที่แดนมรณะ ลมทรายดูแถวนั้นถ้าใครเมื่อรู้วิธีสังเกตพื้นทรายอย่างชำนาญจริงๆแล้วก็แค่ลมทรายหรือบาเอลซาตานก็ไม่ต้องกลับมาแล้วล่ะครับ ในตาของผู้พันยูซุปจุดประกายวับทันใด ประกายที่บอกชัดเจนระแวงสงสัย นั่นแหละเตกิวจึงรู้ตัว เขาพลาดไปถนัดใจ แน่เสียยิ่งกว่าแน่เสี้ยวหนึ่งในใจของยูซุป ยังมีความหึงหวงผู้หญิงที่เขาเคยเลี้ยงไว้บำเรอความสุขส่วนตัวไม่ว่าหล่อนจะนอกใจหรือไม่ก็ตาม แกคงอยากจะเป็นหนูทดลองไอ้เชื้อแอนแทรกเสียเองแล้วกะมั้งเตกิว เปล่าครับเปล่า ผมคิดแต่เพียงว่าความร้อนในทะเลทรายที่แดนมรณะและหุบเขาโรคเรื้อนกับซากกระดูกคนตายที่นั่นก็คงจะเกินพอสำหรับผู้หญิงตัวแค่นั้นไม่จำเป็นจะต้องวางยาพิษด้วยเชื้อที่ว่าก็ได้อีกอย่างผู้พันก็ยังไม่ได้สั่งการเรื่องที่จะให้ผมกับอามีจัดการติดตามคณะบ้านพักฉุกเฉิน อีกสองกลุ่มที่กำหนดจะเดินทางในสองสัปดาห์หน้า ผมหมายถึงบ่อน้ำอาหารเครื่องดื่ม เขาถอนใจเมื่อกล่าวจบ ยากเหลือเกินที่จะอ่านใจ และทายอารมณ์ของลูกพี่คนนี้ว่าปริมาณความพลุ่งพล่านในใจอีกฝ่ายจะอยู่ในระดับไหน นายดาว พันเอกยูซุปออกคำสั่งหลังจากนิ่งอึ้งไปพักใหญ่ แบคทีเรียชนิดไหนที่จะใช้คราวนี้กับคณะบ้านพักฉุกเฉิน ซาลโมเนลล่าครับผู้พัน บ่อน้ำตามหมู่บ้านร้านอาหารในเมืองหลวงนั่นถ้าเราเข้าไปถึงผมหมายถึงแผนกประปาของนครหลวงแล้วก็ผมรับรอง ฝ่ายป้องกันการก่อการร้ายจะต้องแปลกใจเชียวครับ อามิลตื่นเต้นพลางยิ้มอย่างพอใจ ระเบิดครั้งสุดท้ายที่ผู้พันสั่งการตอนชิงตัวโซรยาคงจะลวงให้ฝ่ายโน้นมุ่งไปป้องกันการก่อวินาศกรรมผมรับรองสงครามด้วยอาวุธประเภทนี้จะยากกับการตรวจสอบเพราะมันไม่ระเบิดตูมตามมันเงียบเรียบแล้วก็เย็นจริงๆครับ เตกิว ยูซุฟเดินกลับไปที่โต๊ะมุมห้องแล้วนั่งลงหน้าเครื่องคอมพิวเตอร์พลางสั่ง อาทิตย์หน้าที่จะถึงนี่วันเริ่มต้นของการถือศีลอด ทันทีที่ปืนใหญ่นัดแรกให้สัญญาณเราจะจัดการกับอีนั่นเอานางนั่นไปที่แดนมรณะระหว่างนี้งดเรื่องการทดลองไว้ก่อน ผู้พันครับ เนนายดานเอ่ยขึ้นลอยๆเหมือนไม่ได้ตั้งใจ ตาบีบคนที่เป็นลูกสาวสถาปนิกนะครับถ้าได้ตัวมาดูแลหนูตะเภาในห้องทดลองของเราก็คงจะดีไม่น้อยนะครับอีกอย่างผมได้ยินมาว่าเธอยังสาวมากสวยมากด้วยถ้าผู้พันยังขาดหมายเลขสี่อยู่แล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะ เห็นว่าเธอจะออกรณรงค์ตามหมู่บ้านในทะเลทรายแล้วก็ชายทะเลแถวแถวซูระแล้วก็วาดีกันศูนย์กลางการทอพรมพื้นเมืองนั่นน่ะ ผมต้องขอติดตามไปด้วยคนละ เสียงแรมซีเอ่ยขึ้นเป็นครั้งแรก ผู้พันคิดยังไงครับเรื่องตาบีบคนที่ชื่อมิลาน ไม่มีคำตอบจากพันเอกยูซุฟ ในตาทั้งคู่ของเขายังจับจ้องจอคอมพิวเตอร์อย่างจดจ่อทีเดียว คอมพิวเตอร์ไฟล์ ชุดเดียวกับที่ผู้ก่อการร้ายเฮสบัลเลาะห์ซึ่งได้รับการสนับสนุน และหนุนหลังจากอิหร่านมีอยู่ในครอบครองอยู่ในมือเขาเรียบร้อยและยูซุฟกำลังศึกษาอย่างละเอียดทีเดียว ตาบีบคนนี้ชื่อมิลาน ร่างสูงเพรียวของคนพูดยืนอยู่ข้างๆนี่เอง คนไข้รายสุดท้ายที่นอนอยู่ชิดเตียงประตูห้องโถงยิ้มแห้งๆให้หล่อน หนึ่งในจำนวนลูกจ้างชั่วคราวซึ่งในบัญชีของฝ่ายธุรการมีมารดาหล่อนหยิบมาให้สำรวจอย่างละเอียด กว่าครึ่งล้มป่วยกระทันหันด้วยอาการคล้ายๆกันมากบ้างน้อยบ้าง ซาลิม มิลานกลับออกมาจากห้องผู้ป่วยอีกครั้งพ่อและแม่ยืนรออยู่แล้วเมื่อหญิงสาวหันไปพูดกับคนที่ตามมาติดๆห้องทดลองที่นี่คงจะไม่ช่วยอะไรเรามากนักหรอกนะคะ ฉันไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จากหน่วย เอส โอ เอฟ ของสหรัฐ ส่งผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้และเครื่องมือพิเศษที่จะสำรวจสารพิษ ฉันคิดว่าลูกจ้างที่ป่วยคราวนี้คงจะไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะจะต้องมีอะไรในอากาศในน้ำในอาหารมีใครก่อการเพื่อให้เกิดการทำงานของเราและคณะล่าช้า คงจะไม่ใช่เรื่องล่าช้าเท่านั้นหรอกมิ ด็อกเตอร์บรูโน่บอกลูกสาว ไม่ต้องการให้งานนี้สานต่อไปด้วยซ้ำพ่อกำลังหวั่นใจว่า ช่วงแรกเป็นลูกจ้างช่วงที่สองพวกนั้นอาจจะเปลี่ยนแผนถึงแม้ว่าพวกเราจะเตรียมพร้อมถึงขนาดใช้น้ำดื่มและอาหารของเราเองทั้งหมด แต่วิธีการต่อต้านในรูปแบบนี้มันออกจะลึกซึ้งกว่าที่จะคลำต้นตอได้ไม่เหมือนการโจมตีแบบเก่าอีกแล้ว ครับ นี่คือเรื่องที่หน่วยป้องกันของรัฐบาลหลวงหวาดหวั่นว่าจะเกิดขึ้นเบื้องหลังการโจมตีด้วยอาวุธปืนและก็ระเบิดซึ่งเป็นเพียงฉากบังหน้าเลื่อนจุดสนใจของทุกคนไปที่อื่นใช้ผู้ก่อการอีกชุดทำงานให้สะดวกขึ้น ในตาของผู้พูดแฝงแววครุ่นคิด กังวลไม่น้อยเลย เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ Chemical and Biological Response Force Marine Corps จากสหรัฐอเมริกา คงจะมาถึงที่นี่อย่างช้ามะรืนนี้ เราจะได้ผล จากห้องทดลองเกี่ยวกับการป่วยของลูกจ้างในที่ทำงานกับแม่เมื่อไหร่กันคะซาลิม มิลานกลับขึ้นมาอยู่บนรถตู้ซึ่งจะนำทุกคนกลับไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์เพื่อบินกลับนาเกาโอเอซิสอีกครั้ง ผมคิดว่า อย่างช้าพรุ่งนี้เช้าทางโน้นจะส่งวิทยุมาทันที ผมเสียใจจริงๆในนามของรัฐบาลหลวงที่เกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ทำให้คณะของมาดามขวัญใจ เสียขวัญไม่น้อยเลย เขาตอบคำถามหล่อนแล้วจึงหันมาพูดกับบิดาและมารดาของหล่อน เรื่องนี้ผมแจ้งไปยังหม่อมลิบบี้เพื่อกราบบังคมทูลให้ทรงทราบด่วน มิ ไม่ไม่รู้เลยนะคะว่าพ่อติดตามเรื่องนี้อย่างจริงจังถ้าพ่อไม่บอกมิเองแล้วก็มิคงไม่เชื่อว่าพ่อจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ มิลานพูดพลางมองพ่อและแม่ที่นั่งเคียงกันตรงหน้า น้ำใสๆยังคลอขังอยู่ในดวงตาทั้งคู่ของหล่อน เมื่อนึกถึงภาพที่ผ่านมาในช่วงเวลา วันนี้เรื่องที่สะเทือนใจมากมายเสียเหลือเกิน เรายังโชคดีหล่อนพร่ำบอกตนเองที่ได้มานั่งอยู่กับพ่อและแม่ตรงนี้ เรื่องมันเกี่ยวข้องกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มากกว่านะลูก ด็อกเตอร์บรูโน่ตอบยิ้มยิ้มแล้วเอื้อมมือไปตบเข่าลูกสาวเบาๆอย่างปลอบใจ พ่อก็ศึกษามาตลอดตั้งแต่สมัยสงครามเย็นจำเป็นจะต้องรู้ทำความคุ้นเคยกับ chemical นิวเคลียร์และก็ biological attacks ซึ่งยิ่งเมื่อตอนสงครามอ่าวที่อิรักปล่อยจรวดสารพิษที่มีทั้งเชื้อแอนแทรกโบทูลินัมและก็อัลฟาท็อกซินแล้วก็เรื่อง nerve gas ที่โตเกียวเมื่อเร็วๆนี้อีก computer file ของกลุ่มเฮสบัลเลาะ ที่ถูกยึดได้ก็มีสูตรทางเคมีของสารพิษหลายอย่างรวมอยู่ด้วย แต่ที่น่ากลัวก็คือ กลุ่มนี้มีจรวดคัตยูซ่าอยู่ในครอบครองพร้อมที่จะยิงหัวจรวดสารพิษที่เป็นสารเคมีร้ายแรงนี่จากฐานในเลบานอนเข้าไปทำลายผู้คนในอิสราเอล ส่วนเมื่อครั้งที่มีการระเบิดตึก World Trade Center ในนิวยอร์กพวกก่อการร้ายก็มีไซยาไนด์ผสมอยู่ในผงเคมีแต่โชคยังดีที่ระเหยซะก่อนที่มันจะระเบิดไม่อย่างนั้นคงจะมีคนตายกันอีกมาก มิจะมาอยู่กับแม่กี่วันจ๊ะ คุณขวัญใจถามเหตุการณ์ที่เครียดขึ้นทุกวันทำให้เธอเริ่มกังวลแม้จะพยายามหยอกเอินลูกสาวอย่างเอ็นดูต่อไปว่า มีพระราชสวนีให้จัดห้องนอนที่พระตำหนักสวนมะลิแก้วสำหรับตาบีบมิลานโอ้ซาลิม เธอหันไปถามล่ามและไกด์ทะเลทรายที่นั่งเงียบขรึมอยู่ข้างๆลูกสาว ห้องวิกตอเรียโรสที่ว่านี่น่ะตามประวัติเป็นห้องที่จัดเฉพาะฝ่ายในโดยเฉพาะใช่ไหมคะ ครับ ในตาคมกริบค่อยๆอ่อนแสงลงเมื่อคนพูดตวัดปลายตามาทางคนข้างๆ ห้องเตรียมตัวเจ้าสาวก่อนจะเข้าพิธีแต่งงาน สมเด็จทรงมีพระเมตตาเป็นพิเศษ ทรงมีพระราชปรารภให้คุณมิลานสนุกกับประเพณีไลลาโทเฮนนา พิธีเขียนลายบนฝ่ามือของพวกสาวๆด้วยเฮนนาก่อนคืนวันส่งตัว จะมีงานแต่งงานของธิดาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในเขตนาเกาโอเอซิสนะครับ งานที่รออยู่ข้างหน้าค่อนข้างจะทุรกันดารสักหน่อยทรงเป็นห่วงคุณมิลานมาก หม่อมลิบบี้เองก็ฝากของมาให้ ซาลิม มิลาน กระพริบตาทีๆเมื่อประสานตากับคนพูดอย่างแปลกใจ อยากจะถามเหมือนกันแหละว่าเขามีเวลาแวบเข้าไปพบผู้แทนพระองค์ได้อย่างง่ายดายเหลือเกิน หม่อมฝากลูกประคำเส้นนี้มาให้คุณ ซาลิมไม่ได้พูดเล่นๆเลยเขาหยิบประคำสายยาวเหมาะมือที่มองปราดเดียวหญิงสาวก็ต้องอุทานอย่างไม่เชื่อตาตนเองเอาออกมาส่งให้ ซาลิม ฉันคิดว่าคุณคุณเรียกอะไรนะคะ มิลานถามขึ้นทันทีเช่นกัน หลังจากพิจารณาหินสีเขียวไข่กาที่ร้อยสลับกับลูกปัดทองคำโปร่ง สีทองและสีฟ้าอมเขียวตัดกันอย่างงดงามเหลือเกินในความรู้สึกของหญิงสาว หินชนิดนี้มีมากแล้วก็นิยมในหมู่ชาวทะเลทราย เชื่อกันว่าจะป้องกันอันตรายจากศัตรูที่คิดร้ายได้ดี หม่อมท่านจึงเลือกมาให้คุณ เขาถือวิสาสะหยิบลูกประคำเส้นนั้นจากมือหล่อนสวมให้อย่างหน้าตาเฉยจนทั้งพ่อและแม่ต้องกลั้นยิ้ม ซาลิม คงจะหมายความว่าต่อไปนี้ห้ามไม่ให้ถอด คุณขวัญใจเอ่ยลอยๆแม่ซาลิมฉันชักจะเป็นห่วงลูกสาวของเราซะแล้วล่ะนะ ผมขอรับปากกับมาดามและด็อกเตอร์บรูโน่วันนี้เลยว่าจะทำหน้าที่คุ้มครองคุณมิลานให้ดีที่สุด เสียงของเขาเปลี่ยนไปเมื่อกล่าวสืบไปอีกว่า ให้เหมือนว่าเธอคือน้องสาวของผมอีกคนหนึ่งทีเดียว ซาลิม ด็อกเตอร์บรูโน่ยื่นมือไปสัมผัสมือกับชายหนุ่มตรงหน้าขอบใจมากนะขอบใจจริงๆโดยเฉพาะวันนี้ที่คุณอุตส่าห์จัดการให้ผมกับคุณขวัญใจมีโอกาสพบลูกสาวก่อนจะออกไปตระเวนทำงานในทะเลทรายกับคณะบ้านฉุกเฉิน ซาลิมเหรอคะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ มิลานหันขวับ จ้ะ พ่อวิทยุไปถามข่าวลูกเขาบอกว่ากำลังจะพามิไปเยี่ยมทหารและตำรวจที่โรงพยาบาลพระราชาธิบดีเขาคงรู้ว่าพ่อเป็นห่วงเรื่องข่าวระเบิดที่เป็นระเบิดรถระลอกสองนั่นน่ะเขาบอกว่าจะให้เราพ่อแม่ลูกได้พบกันวันนี้ มิลานกระพริบตาสิที อะไรบางอย่างวูบวาบขึ้นในใจอ่อนหวานและอบอุ่นอย่างประหลาด เสียจนหญิงสาวไม่กล้าจะสบตาคนข้างๆจบ บทที่ห้าสิบสาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ